ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะและจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งศูนย์สาม ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออกสามศูนย์เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์ศูนย์สี่ ต่อไปประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดแปดห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะครับต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะก็คือ นายสนั่นสุขสว่างรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะและ หลักสิบนะคะก็คือผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายพานพฉายอรุณค่ะนักวิชาการคลังชำนาญการกองกฎหมายกรมบัญชีกลางค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก หก เก้า หก เก้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกหก เก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขห้าค่ะ นายสนั่นสุขสว่างนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะ กรรมการท่านต่อไปนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยค่ะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายพานพฉายอรุณนักวิชาการคลังชำนาญการกองกฎหมายกรมบัญชีกลางค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ และท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะนายบุรินทร์เรืองมาลัยเจ้าหน้าที่การเงินธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยจำกัดมหาชนค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักพันค่ะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ นางสาวอัชราพรหินกลางเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลนะคะเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้ หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะนางคนธมาศวิมุกตนันทัตทูล อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนค่ะนางสาวจิรพันธ์บุญชิตศิลปินนักร้องนะคะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือเก้าหนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์สองหกศูนย์และเก้าหนึ่งศูนย์สองหกสอง เก้าหนึ่งศูนย์สองหกสอง รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกศูนย์ และ เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกสอง เก้าหนึ่งศูนย์ สองหกสอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้า รางวัลเลขท้ายสองตัว หกเก้า หกเก้า